คุณผู้ชมคะจังหวัดสตูลเป็นพื้นที่หนึ่งนะคะที่มีปัญหาระหว่างชุมชนกับลิงเขาโต๊ะพญาวังค่ะตอนนี้ลิงมีประชากรมากกว่า สามพัน ตัวแล้วนะคะแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีความพยายามในการควบคุมประชากรจับลิงไปทำหมันแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่าแก้ปัญหาไม่ได้ค่ะคุณพัชรีเกิดพรหมผู้สื่อข่าว ThaiPBS ประจำจังหวัดสตูลไปติดตามการรับมือของชาวบ้านที่นี่
ชาวชุมชนซอยม้าขาว ตำบลพิมาน อำเภอเมืองสตูล ใช้ตาข่ายทำกรงขังตัวเองในบ้าน เป็นวิธีเดียวที่ชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ ใช้กั้นลิงจากเขาโต๊ะพระยาวัง และเขาใกล้เคียง ที่เข้ามาขโมยอาหาร และป้องกันลิงทำลายทรัพย์สินภายในบ้าน
นั้นเลยนะมิดชิดเลยนี่นะ
ใช่ทำแบบมาตรฐานเลยนะ
มาตรฐานจริงอ่ะคือถ้าไม่มาตรฐานมัน
ภาพลิงเข้ายึดครองชุมชน และปีนป่ายวิ่งเล่นบนหลังคา พฤติกรรมเหล่านี้ได้สร้างความเดือดร้อนและรำคาญให้คนในชุมชน และเจ้าของบ้านเรือน ชาวบ้านให้ข้อมูลว่า ปัญหาลิงเขาโต๊ะพญาวังและเขาใกล้เคียง ได้สร้างความเดือดร้อนมานานกว่า ยี่สิบ ปี เนื่องจากประชากรลิงที่เพิ่มขึ้น ทำให้แหล่งอาหารไม่เพียงพอ จึงพากันลงจากเขาหากินในชุมชน และรื้อค้นบ้านเรือน ชาวบ้านต้องทำกรงกั้นลิง ใช้ชีวิตไม่มีความสุข เหมือนถูกขังตลอด
อ่า
อยู่วันนี้อยู่วันนี้แหละบ่ว่าอยู่มานานแล้วเว้ย
อยู่กี่ปีแล้วพี่
หลายปีรุ่นจันทร์อาจารย์หกสิบกว่าปีแล้วเนี่ย ก่อนรุ่นโต๊ะรุ่นรุ่นรุ่นปะรุ่นมะแล้วเนาะ แต่ยังมีลิงไม่เยอะแล้วรุ่นปะรุ่นมะแล้วนะ แต่มารุ่นรุ่นจันทร์จันทร์หกสิบสี่ย่างหกสิบสี่แล้ว
อืม
ก็เหมือนเวลาเรากินอาหารกินขนมกินอะไรมันก็เข้ามาแย่งมันอะไร บางทีก็ เอ่อทำร้ายเด็กอะไรแบบนั้นแหละ
ขนาดนั้นเลยพี่
จ้ะ
อืมมันเพิ่มเยอะไหมตอนนี้ประชากรลิงอ่ะ
น่าจะเยอะกว่าเดิม แต่หน่วยงานก็มีมาจับลิงไปปล่อยจับอะไร
อืม
มันก็ยิ่งเยอะแหละแต่ว่า
อืม
ไม่ต่างจากวัดสตูลสัตยาราม หรือวัดป่าช้าไทย ที่ได้รับผลกระทบจากฝูงลิง เข้ารื้อกระเบื้องหลังคากุฏิและทรัพย์สินภายในวัด ทำให้ทางวัดต้องซ่อมแซมเป็นเงินปีละหลายแสนบาท
หนักกว่าที่โยมคิดอ่ะ ดูเอาเองเนี่ย
เจ้าอาวาสบอกว่า ลิงได้สร้างความเดือดร้อนและปัญหาซึ่งไม่มีหน่วยงานใดแก้ได้ ทางวัดต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเอง โดยสร้างตาข่ายเหล็กปิดล้อมกุฏิ ป้องกันลิงเข้ารบกวน และหาหนามกิ่งไม้วางบนหลังคาเพื่อไม่ให้ลิงปีนป่าย ก็ไม่สามารถป้องกันได้
ปัจจุบันลิงลงไม่ต่ำแต่ร้อยห้าสิบตัว ตรงมันมีสามกลุ่มกลุ่มนั้นห้าสิบกว่าตัวกลุ่มนี้ร้อยห้าสิบกลุ่มนู้นร้อยห้าสิบ พอลงแล้วพังหมด นั่นนั่นมันรื้อหมดทั้งหลังเลย น่นน่นหลังคาหลังคารื้อหมดทั้งหลังแล้วสร้างความเดือดร้อนให้พระ กุฏิเปิดไม่ได้ อันนี้เปิดไม่ได้ตอนเช้าพระฉันเสร็จเก็บแกงมาไว้เพื่อฉันเพลมันเปิดเข้าไปเอาหมดเลยเมื่อวันซืน ตั้งอะไรไม่ได้เลยเป็นปัญหาหนัก
การควบคุมประชากรลิงเพื่อแก้ปัญหาลิงล้นเมือง หลังพบประชากรลิงเพิ่มขึ้นมากกว่า สามพัน ตัว ด้วยวิธีการทำหมันลิงอาจเป็นทางออกเดียว ซึ่งจะควบคุมประชากรลิงไม่ให้ขยายเพิ่มขึ้น และต้องทำต่อเนื่อง เพราะการแพร่พันธุ์ของลิงตัวผู้หนึ่งตัวสามารถมีตัวเมียได้ถึง ยี่สิบ ตัว และลิงตัวเมียตั้งท้องได้ปีละสองครั้งหากไม่มีการทำหมันจะส่งผลให้ประชากรลิงเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากในระยะเวลาอันสั้น ปัญหานี้จึงเป็นปัญหาใหญ่ที่ทุกภาคส่วนต้องเร่งแก้ปัญหาอย่างจริงจัง
มันเป็นปัญหาระดับประเทศเลยเรื่องนี้ครับ ผมก็พยายามแก้ โดยไม่ใช่ว่าเราจะนิ่งดูดายนะครับ เราก็สนับสนุนงบประมาณไปทั้งภาค เอกชนก็ไปขออาหารมาจาก ตามตลาดบ้าง ตามแมคโครบ้าง ตามบิ๊กซีบ้างถือว่าที่เขามาบริจาค
จากประสบการณ์ที่หมอได้ได้ทำหมันได้มีโอกาสมาช่วยแก้ไขปัญหานะคะงบประมาณของกรมก็ได้มาลงแค่ปีละครั้งหรือหรือบางปีก็อาจจะไม่มีเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของงบประมาณจากเทศบาลเมืองก็ก็มีเริ่มมาสนับสนุนในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาด้วยค่ะแต่ว่าทั้งนี้การแก้ปัญหาด้วยการทำหมันลิงเพื่อลดจำนวนประชากรเนี่ยก็ควรที่จะทำต่อเนื่องทุกๆปีค่ะ
แม้ที่ผ่านมาจังหวัดสตูลจะพยายามแก้ปัญหาลิงเพื่อลดผลกระทบสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน โดยการจับลิงทำหมันและจัดหาแหล่งที่อยู่ใหม่ ทางเทศบาลเมืองสตูลได้สร้างกรงลิงขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางพื้นที่ แปดสิบ เมตร สูง ยี่สิบ เมตร บริเวณสวนสาธารณะเขาโต๊ะพญาวัง เพื่อขังลิงกว่า หนึ่งพัน ตัว แต่ก็ล้มเหลว เพราะลิงหลุดออกมาได้ปัจจุบันกรงขังลิงดังกล่าวถูกปล่อยทิ้งโดยไม่มีลิงถูกขังกรงแต่อย่างใด พัชรีเกิดพรหม ThaiPBS รายงาน